สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับก็วันนี้นะครับช่างเป้มี Macbook Air เป็น Macbook Air 11 นิ้วนะครับโมเดลเครื่อง A1465 นะครับผม
เดี๋ยวยังไงให้ช่างเช็คก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ทางไลน์
อาการที่มาเนี่ยก็จะเป็นอาการ
ค่ะที่ ลูกค้าทำเอง
เปิดไม่ติดนะครับก็
อ่า
ทำการเปลี่ยนตัว เมนบอร์ด
แต่
นะครับอันนี้ก็
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแล้ว
ถ้ามันเป็นที่ฮาร์ดดิสก์ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
นี่ อันนี้เป็น
อ๋อ
เมนบอร์ดตัวเก่านะครับแล้วก็
ฮาร์ดดิสก์จะต้องมีประกันกับซอฟต์แวร์ด้วย
นี่จะเป็นเมนบอร์ดตัวใหม่ที่ผมเพิ่งใส่ไปนะครับ
อันนี้ช่างเขาจะสามารถเช็คให้ได้ตอนไหนครับ
เช็คภายในวันนี้แหละค่ะแต่เดี๋ยวให้ช่างเขาเคลียร์คิวเสร็จแล้วเดี๋ยวดู
โอเค
เรียบร้อยแล้ว
ให้นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ทางไลน์
เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่อง test กันดีกว่านะครับ
แต่พอดีกำลังคิดอยู่ครับว่าจะรอเลยหรือว่า จะกลับเพราะว่าบ้านตอนนี้ จริงๆบ้านใกล้ครับแต่พอดีอพยพไปอยู่ตรงกลาง
อ๋องั้นเดี๋ยวขออนุญาต
จะได้ถามจริงว่าเอ๊ะถ้ามันแบบแก้ได้เลยหรือว่ามันไม่นานมากผมจะได้รอ
ได้
นั่นเอง
ตอนนี้ผมกดเปิดเครื่องแล้วนะครับตัวพัดลมหมุน แล้วนะฮะเดี๋ยวรอเครื่องเปิดขึ้นมานิดนึงนะฮะ มีเสียงมีแสงขึ้นมาแล้วนะครับ
วันนี้ไม่ทันค่ะได้เป็นพรุ่งนี้ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อโอเค
วันนี้มันจะมีบิวล้นนิดนึง เพราะเมื่อวานปิดไปไวเหมือนกัน
ได้ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ทางไลน์ถ้าพรุ่งนี้เสร็จแล้ว
ก็คือถ้าจะมีแบบ
ตอนนี้โลโก้ขึ้นมาแล้ว
อย่างนี้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์
เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ก็เพิ่งเปลี่ยนไปมันก็ไม่น่าพังหรือเปล่า
เดี๋ยวขอลองเช็คตัวฮาร์ดดิสก์ดูก่อนนิดนึง
เพราะว่าไฟล์จริงๆก็ ผมยังไม่ได้ backup ไว้เก็บไว้ที่ไหนเลย
ก็คือยังอยู่ใน
รอบที่แล้วให้กู้ให้ก็ใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์นี้แหละครับแล้วก็
ลูกนี้
ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมก็เลยซีเรียสเรื่องข้อมูลนิดนึง
โอเคค่ะเดี๋ยวจะกำกับในเอกสารเลยว่าลูกค้ามีข้อมูลสำคัญ
ครับ ใช่ได้ซีได้ก็เดสก์ท็อปกับไดซีอะแค่นั้นครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอยาก
ได้ค่ะ ค่ะเดสก์ท็อปกับไดรฟ์
ได้เพราะมีรูปมีอะไรด้วย
ได้ค่ะ
ก็เปิดติดใช้งานได้นะครับอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนตัว เมนบอร์ดใหม่เลยนะครับผม
มีอะไรมีเมาส์
ก็
เมาส์ผมก็ให้ไปแล้วถูกไหม เอามา
บอร์ดน่าจะเป็นปี
ค่ะอยู่ในถุง
อ๋อโอเคก็คือมีเมาส์ด้วยโอเคครับ
ประมาณปี 14-15 นะครับเป็น Macbook Air 11 นิ้ว
เดี๋ยว พรุ่งนี้นะฮะ
ได้ค่ะ
ได้ได้ครับ
ตัวนี้แรมจะอยู่ที่ 4 GB
ยังไงถ้าวันนี้ไม่ทันยังไงช่วยอัปเดต
ได้
นะครับ
ให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
งั้นเดี๋ยวมารับพรุ่งนี้นะ
ได้ค่ะ
ทางร้านนะครับก็รับเปลี่ยนเมนบอร์ดอยู่นะครับก็จะ ส่วนมากที่มีเนี่ยก็จะเป็นพวก Mac Air Mac Pro พวก A1466 นะครับ A1502 นะครับก็มีเปลี่ยนนะครับใครที่ มีเครื่องนะครับที่อาการเปิดไม่ติดเนี่ยก็สามารถส่งมาให้ทางร้านลองเช็คลองซ่อมดูก่อนก็ได้นะครับถ้าซ่อมไม่ได้เนี่ยก็ อาจจะเสนอเป็นการเปลี่ยนตัวเมนบอร์ดนะครับก็จะ สะดวกและรวดเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดเนี่ยมัน มีอาการเสียอยู่หลายอาการนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เครื่องก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ขึ้นแล้วภาพขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าจะบูตช้านิดนึงนะครับผม โอเคก่อนจากกันไปนะครับช่างเป้ก็ขอฝากร้านสมายทีด้วยนะครับผมร้านสมายทีเนี่ยมีทั้งหมด5สาขานะครับมีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ The Mall บางกะปิแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับผม ตอนนี้ ตัว OS ก็เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ ตัว OS ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอ นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ